เรามาทำขนมทานกันค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมกุยช่ายเผือกมาฝากกัน แต่เราจะทำในรูปแบบที่ไม่ต้องห่อ เราจะมาใส่พิมพ์นะคะ สวยๆ หน้าตาน่าทานแบบนี้ และที่สำคัญสูตรนี้แป้งนุ่มข้ามวัน แล้วเพิ่งจะสอนวิธีการทำน้ำจิ้มให้ด้วยเผื่อเพื่อนๆเอาไว้ทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาเผือกไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้เพิ่งจะใช้มันม่วงใส่ลงไปด้วย เพิ่มสีสันให้กับตัวแป้ง จากนั้นก็นำตัวเผือกนะคะ ไปขูดให้ออกมาเป็นเส้นๆ มันม่วงก็เช่นกันค่ะทำการขูด แล้วก็เอาทั้งสองอย่างมาผสม แล้วก็เดี๋ยวนำไปผัดตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมันพืชใส่กระเทียมสับ แล้วก็ผัดให้ตัวกระเทียมมีกลิ่นหอมจนมีสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็เอาเผือกลงไปผัด ใส่ถั่วลิสงด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็ใส่พริกไทยดำป่นลงไปเพิ่มความเผ็ดจัดจ้าน แล้วก็ผัดนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดให้สุกตั้งพักไว้ เรามาทำตัวแป้งกันค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปในแป้งมัน จากนั้นก็เอาน้ำเปล่าลงไปผสม แล้วก็ทำการนวดแป้งให้เนื้อแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็คนผสมให้ส่วนผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราก็เอาเผือกที่เราผัดไว้เรียบร้อยแล้วมาผสมลงไปในน้ำแป้ง คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้ วันนี้นะคะเพิ่งจะทำแบบไม่ห่อแต่จะนำไปใส่ตัวพิมพ์ซิลิโคนทาน้ำมันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์ หยอดขนมให้เต็มพิมพ์แบบนี้ ต้มน้ำให้เดือดจากนั้นก็นำขนมลงไปนึ่ง แล้วก็ปิดฝาทำการนึ่ง 1 ชั่วโมง ระหว่างที่รอขนมเรามาทำตัวน้ำจิ้มกัน ใส่น้ำตาลทราย เกลือ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า ซีอิ๊วดำ แล้วก็คนผสมให้ส่วนผสมละลายนำไปตั้งไฟ พอส่วนผสมมันเดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ ให้ปิดไฟแล้วก็ยกลงมาตั้งพักให้เย็น ตอนนี้ขนมของเราก็สุกพอดีเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ สูตรนี้นะคะ ใส่เผือกเยอะแป้งน้อย เดี๋ยวเพิ่งจะตั้งพักให้ตัวขนมมันเย็นตัวก่อนที่จะแกะ ถ้าแกะตอนร้อนๆขนมเละได้ เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำจิ้มต่อ เอานะคะพริกแดงจินดานะคะตำนะคะ แล้วก็มาผสมกับตัวน้ำจิ้มเตรียมไว้ ตอนนี้ขนมก็เย็นได้ที่แล้วพร้อมที่จะแกะออกจากพิมพ์ เราก็ทำการแกะออกจากพิมพ์ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ จะได้ออกมาเป็นรูปดอกสวยๆ หน้าตาน่าทานแบบนี้ และที่สำคัญแป้งนุ่มมากๆค่ะเพื่อนๆนำไปใส่กล่องพร้อมขาย แนะนำนะคะ เวลาเราแกะออกจากพิมพ์แล้วก็ใส่กล่องปิดฝานะคะ ไม่ให้มันโดนอากาศไม่นั้นเดี๋ยวผิวหน้าขนมแห้งได้ เรามาชิมกันค่ะ ตัวแป้งนะคะมีความนุ่มนะคะ มีเผือกเยอะนะคะ กัดลงไปเจอเผือกนะคะ เจอถั่วลิสง ทานคู่กับตัวน้ำจิ้ม3รส แล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ เข้ากันดีมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ